เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ 5 ของฤดูกาล 2020 ถึง 2021 กันนะครับ โดยลงเตะในคืนวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม 63 พร้อมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุด เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทัศบอลทีวี สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 5 ที่ลงเตะในคืนวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 4 คู่ 4 สนามนะครับ เรามาดูผลคู่แรกกันเลยครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับฟูแล่ม 1-1 คู่ถัดมาคริสตัลพาเลซเสมอกับไบรตัน 1-1 เช่นกัน ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-3 และคู่สุดท้ายเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่า 0-1 จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุด อันดับที่ 1 จ่าฝูงยังคงเป็นเอเวอร์ตันแข่ง 5 นัด มี 13 คะแนน ตามมาด้วยรองจ่าฝูงอย่างแอสตันวิลล่าที่แข่งไปแล้ว 4 นัด มี 12 คะแนนเต็ม อันดับที่ 3 ลิเวอร์พูลแข่ง 5 นัด มี 10 คะแนน อันดับที่ 4 เลสเตอร์ซิตี้และอันดับที่ 5 อาร์เซนอลต่างก็แข่ง 5 นัด และมี 9 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 6 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ อันดับที่ 7 เชลซีต่างก็แข่ง 5 นัด และมี 8 คะแนนเท่ากัน ส่วนทีมที่มี 7 คะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 8 เวสต์แฮมยูไนเต็ด อันดับที่ 9 ลีดยูไนเต็ดที่แข่งไปแล้ว 4 นัด อันดับที่ 10 แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง 4 นัดเท่ากัน มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนนะครับ ทีมที่มี 7 คะแนนเซาท์แฮมป์ตัน อันดับที่ 12 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด อันดับที่ 13 คริสตัลพาเลซอันดับที่ 14 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง 4 นัด มี 6 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 15 อย่างวูฟแฮมป์ตัน อันดับที่ 16 ไบรตัน แข่ง 5 นัด มี 4 คะแนน ส่วนทีมที่มี 1 คะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 17 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อันดับที่ 18 เวสต์บรอมวิชอัลเบียน และอันดับที่ 19 ฟูลแลม ส่วนอันดับที่ 20 เบิร์นลีย์ยังไม่มีคะแนนนะครับ มาต่อกันที่อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับ อันดับที่ 1 ร่วมมี 2 คนนะครับ โดมินิก เคเวิร์ตลูอินจากเอเวอร์ตัน และซอนฮึงมินจากสเปอร์ที่ยิงไปคนละ 7 ประตูเท่ากัน อันดับที่ 3 โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลยิงไป 6 ประตู อันดับที่ 4 ร่วมมี 2 คนนะครับ เจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ และแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ยิงไปคนละ 5 ประตู ส่วนอันดับที่ 6 แดนนี่อิงจากเซาท์แฮมป์ตันยิงไปที่ 4 ประตูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ